สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง xs channel ค่ะ วันนี้ค่ะกี้อยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรีค่ะ กี้มากับเจ้า Dualtron Eagle Pro ค่ะ วันนี้นะคะกี้จะพาเจ้า Dualtron Eagle Pro มาสำรวจเส้นทางนะคะ จากน้ำพุร้อนไปที่น้ำตกแม่กระดังลาค่ะ เพื่อนๆนักปั่นที่เป็นนักปั่นจักรยานนะคะ จะรู้ชื่อเสียงที่นี่กันดีค่ะ ว่าเส้นทางนี้โหดแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ากี้กับเจ้า Dualtron Eagle Pro จะเป็นยังไง จะสนุกแค่ไหน ตามกี้ไปเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกันนะคะ ออกไปใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าทุกครั้ง อุปกรณ์ safety สำคัญมากๆค่ะ อย่างน้อยมีหมวกกันน็อกหนึ่งใบก็ยังดีค่ะ วันนี้นะคะกี้จะเริ่มทริปจากบ่อน้ำพุร้อนหนองหญ้าปล้องนะคะ น้ำตกแม่กระดังลานี้นะคะ จะอยู่ตำบลยางน้ำกัดเหนือค่ะอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ชั้นด้วยกันค่ะ แล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งน้ำตกนะคะ ที่อยู่ในเขตอุทยานแก่งกระจานค่ะขับต่อมาได้อีกนิดนึงนะคะ ก็เข้าสู่เส้นทางของความสนุกแล้วค่ะ เส้นทางของความสนุกที่กี้บอกเพื่อนๆนี้นะคะ เป็นเส้นทางลูกรังค่ะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ สองข้างทางนะคะ จากที่ขับผ่านมานะคะ ก็จะเป็นไร่สวนของชาวบ้านที่อยู่แถวนี้เกือบตลอดเส้นทางเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันค่ะว่าความสนุกของวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามกี้ไปเลยค่ะ ตอนนี้กี้ก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะกี้ก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่ห้านะคะ หรือว่าเขาพุภูนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ ขับจากจุดทางเข้าน้ำตกแม่กระดังลามานะคะ ถนนก็ยังเป็นทางลูกรังเหมือนเดิมค่ะ จากตรงป้ายทางเข้านะคะ ไปจนถึงน้ำตกแม่กระดังลานะคะ กี้จะต้องขับต่อไปอีกค่ะ ประมาณ เจ็ดกิโลเมตรด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันนะคะ ว่าเส้นทางต่อจากนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ จากทางเข้าน้ำตกนะคะ ขับมาได้สักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็มาเจอลำธารที่ตัดผ่านถนนค่ะ เด็กกี้ขอเจรจากับทีมงานก่อนนะคะ ว่าจะเอายังไง วันนี้ค่ะเพื่อนๆ กี้กับเจ้า Dualtron Eagle Pro ต้องรอดค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง หนูไปได้เลยใช่ไหม
ไหวไหมล่ะ
น่าจะไหวนะ อยากลอง
อ้าวอยากลองได้ ลึกว่ะ
หรือเปล่าลองดูให้หน่อย
ลึกลึกอันนี้อันนี้ตื้นกว่าที่ แต่อันนี้ยาว
อ๋อ เอาไหนดีอะ น้ำหนักหนูนะ
มันไม่เกี่ยวกับน้ำหนัก
แต่ดินมันยุบหรือเปล่าไม่รู้
อืม
เอายัง พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว ติดหิน
เดี๋ยว เห็นมันเป็นหลุมที่ที่ไม่
ว้าว ลุงนี้ให้พี่อ่อนทำลายทำลายมาให้ก่อนดีกว่า ไม่น่า ไม่น่าเปรี้ยวมาก่อนเลย ภารกิจในจุดแรกนะคะ กี้ไม่รอดค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่อะไรนะคะ อากาศมันร้อนค่ะ ก็เลยอยากจะเอาเท้าแช่น้ำหน่อยนะคะ สำหรับลำธารที่ตัดผ่านถนนตรงจุดนี้นะคะ น้ำก็ไม่ได้ลึกอะไรมากนะคะ แต่อุปสรรคค่ะนั่นคือหินขนาดใหญ่ที่อยู่ในน้ำนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูทีมงานของกี้ดีกว่าค่ะ ว่าพี่เขาจะรอดไหมนะคะ โห เนี่ย พี่อ่อนควรจะทำลายให้ก่อน โอ้
ไปต่อ
หมดแรง ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่าค่ะ ความสนุกของวันนี้นะคะ น่าจะรอเราอยู่ข้างหน้าอีกเยอะเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นครั้งแรกค่ะ ที่กี้มาที่น้ำตกแม่กระดังลานะคะ แค่จุดแรกจุดนี้นะคะ ที่เราเพิ่งจะผ่านมานะคะ ก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ แล้วทางข้างหน้าล่ะคะ ต่อจากนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่าค่ะ และเราก็มาถึงจุดที่ต้องขี่ข้ามน้ำกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆคะจุดนี้นะคะดูแล้วนะคะลำธารค่อนข้างกว้างกว่าจุดแรกเลยค่ะ ขนาดทีมงานนะคะ ฝีมืออย่างพี่เขายังเกือบจะไม่รอดเลยค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นนะคะว่ากี้จะรอดไปได้หรือเปล่านะคะ ไปค่ะ ลุยกันเลยค่ะ
อ๋อ
ผ่านมาได้แล้วนะคะ กี้รอดแล้วค่ะทุกคน รอบนี้นะคะ กี้ขี่ตามลายพี่ทีมงานค่ะ ยังไงก็รอดค่ะ และพอข้ามมาได้นะคะ ก็มาเจอกับผีเสื้อค่ะ จากที่กี้สังเกตนะคะ ผีเสื้อที่นี่เยอะมากเลยนะคะ แล้วมันก็ดูไม่ค่อยกลัวคนเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ จากช่วงลำธารตัดถนนนะคะ ช่วงเสือก็ไปต่อกันเลยค่ะ กลับมาทางลูกรังกันเหมือนเดิมนะคะ ขับต่อมาได้อีกหน่อยนึงนะคะ ก็มาเจอกับลำธารตัดผ่านถนนอีกแล้วค่ะ แต่เพื่อนๆคะ จุดนี้นะคะจะมีทางให้เราเลือกอยู่สองทางด้วยกันค่ะ นั่นก็คือขับอ้อมไปทางนี้ค่ะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ขับลุยน้ำไปเลยค่ะ เดี๋ยวกี้ขอเจรจากับทีมงานก่อนนะคะ ว่าจะเลือกทางไหนนะคะ สรุปแล้วนะคะ ทีมงานกับกี้นะคะ เลือกที่จะขับลุยน้ำไปเลยค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าซ้อมขับลุยน้ำมาแล้วถึงสองจุดด้วยกันค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ ไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาไงกันดี
ไปไหม ลอง ลองดู สรุปแล้วนะคะเพื่อนๆ ในจุดนี้นะคะ กี้ได้แวะเอาเท้าแช่น้ำคนเดียวเลยค่ะ พี่ๆทีมงานนะคะ ผ่านไปได้สบายๆเลยค่ะ หวังว่าขับต่อไปจากนี้นะคะ จะไม่เจอน้ำอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่งั้นนะคะ รองเท้ากี้ไม่แห้งแน่ๆเลยค่ะ แต่พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะคะ เราก็ขับมาเจอลำธารตัดผ่านถนนกันอีกแล้วค่ะ แต่ว่าจุดนี้นะคะ ขี่ลุยไปได้ง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าลำธารไม่ได้กว้างมากนะคะ จากที่เราขับผ่านลำธารตัดถนนมาหลายจุดแล้วนะคะเพื่อนๆ กี้คิดว่าเราน่าจะขับกันมาได้เกินครึ่งทางแล้วค่ะ แต่ว่าเจ้า Dualtron Eagle Pro นะคะ ยังไหวอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะ ขับต่อมาได้อีกหน่อยนึงนะคะ ก็มาเจอกับลำธารตัดผ่านถนนอีกแล้วค่ะ แต่จุดนี้นะคะเพื่อนๆลำธารค่อนข้างกว้างเลยค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่ากี้จะรอดหรือเปล่านะคะ
เอาไงกันดี
ลองอีกสักตั้ง
<laughs> ลองอีกสักตั้ง ไปก่อนนะ
ไปก่อน
เอ
ขอดูลายก่อน
อ <laughs> ดูลายนะ
ดูลาย
เอาไงกันล่ะคุณวิกันดา
Oh my god.
ไป
เพื่อนๆคะยิ่งขับเข้ามาลึกเท่าไหร่นะคะ ยิ่งลุ้นเลยค่ะ ลุ้นว่าเส้นทางข้างหน้านะคะ จะเป็นยังไงนะคะ จะเจอลำธารอีกหรือเปล่านะคะ และเราก็มาเจอลำธารตัดผ่านถนนกันอีกแล้วค่ะ แต่จุดนี้นะคะไม่ต้องขี่ลุยน้ำค่ะ เพราะว่ามีช่องทางเล็กๆนะคะ ให้เราได้ขี่ผ่านไปแทนค่ะ จากเส้นทางนะคะที่ขับผ่านเข้ามานะคะเพื่อนๆ กี้ก็จะเห็นนะคะว่าสองข้างทางนะคะ ส่วนใหญ่เป็นป่าไผ่ค่ะ ในบางช่วงนะคะก็จะมีกิ่งยื่นออกมาที่ถนนค่ะ ยังไงเพื่อนๆนะคะ ถ้ามาขับขี่ที่นี่นะคะ ก็ขับขี่กันด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ และเราก็มาเจอลำธารตัดผ่านถนนกันอีกแล้วค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ
เอา
กี้ก็ ไม่ไหวค่ะ กี้ก็เลยให้พี่เขาแบกให้กี้แทนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอพักเบรกให้หายเหนื่อยก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันนะคะ ขอบคุณมากๆพี่
เป็น มึง
ไม่น่าจะรอดแล้วถ้าหนูทำเองอะ อย่างเหนื่อยเลยอะ เดี๋ยวขอนั่งพักตรงนี้ก่อนนะพี่ ข้ามลำธารมาได้แล้วนะคะ จากที่กี้เห็นนะคะ เส้นทางต่อจากนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นทางชันขึ้นเขาค่ะ ที่มีก้อนหินขนาดใหญ่เป็นบางช่วงเลยนะคะ กี้ว่านะคะ เราอาจจะต้องเข็นขึ้นไปแทนค่ะ เพราะว่าถ้าขี่สกูตเตอร์ขึ้นนะคะ กี้ว่าค่อนข้างลำบากเลยค่ะ
โอ้ย
ลำบากนิดนึงค่ะ
ลำบากเลยอะ รออยู่เนี่ยนะ เดี๋ยวค่อยมาเดินขึ้นพร้อมกับคันนี้
โอเค ลำบากแค่ไหนเราก็จะไปครับ เส้นทางนี้นะคะ โหดสมคำล่ำลือค่ะ โหดสำหรับสกูตเตอร์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอย่าง พี่นักปั่นเสือภูเขาหรือว่า downhill หนูว่ากี้ว่าน่าจะสนุกนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับสกูตเตอร์ล้อเล็กๆ อย่าง Dualtron Eagle Pro หรือว่าไม่ใช่สายออฟโรดจริงๆค่ะ กี้ว่าเหนื่อยค่ะ และตอนนี้กี้ก็เหนื่อยมากด้วยค่ะ ไม่ได้ขี่สกูตเตอร์เหนื่อยนะคะ เดินเหนื่อยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะคะ มีน้ำตกให้เล่นไหม ขึ้นไป อย่างน้อยมีน้ำตกปลอบใจก็ยังดี
กี้ไหวก็ไหวอ่ะ
อันนี้เป็นช่วงกิโลสุดท้ายนะคะ ที่จะถึง น้ำตกแม่กระดังลาค่ะ เป็นช่วงกิโลหนึ่งกิโลสุดท้ายที่ เพราะว่าสภาพเส้น เป็นหินลอยแล้วก็เป็นหินกรวด สกูตเตอร์ล้อเล็กๆอย่าง Dualtron Eagle Pro ไม่น่ารอดค่ะ ถ้าขึ้นสภาพมาแบบนี้ ก็เลยต้องเข็นเอานะคะ นี่ค่ะทีมงานที่อยู่ข้างหลัง อันนี้ตอนเข็นรถคันที่สองนะคะ ใกล้จะถึงแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปลุยต่อนะคะ ยังไงก็ต้องพิชิตน้ำตกแม่กระดังลาให้ได้ค่ะ เพื่อนๆตามกี้ไปต่อเลยนะคะ
ไป
พ้นทางชันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ เส้นทางต่อจากนี้นะคะ พอจะขี่สกูตเตอร์ได้แล้วค่ะ ช่วงก่อนที่จะถึงน้ำตกแม่กระดังลานี้นะคะ เป็นเส้นทางที่รกมากๆเลยค่ะ สองข้างทางนะคะเป็นป่าไผ่ค่ะ แล้วก็กี้นะคะได้ยินเสียงน้ำตกแล้วค่ะเพื่อนๆทำให้รู้ว่าใกล้จะถึงเป้าหมายของเราในวันนี้เข้าไปทุกทีแล้วค่ะ สรุปเส้นทางที่กี้ขี่เจ้า Dualtron Eagle Pro นะคะ ขึ้นไปที่น้ำตกแม่กระดังลาที่จังหวัดเพชรบุรีในวันนี้นะคะ ระยะทางไปกลับค่ะ จากน้ำพุร้อนหนองหญ้าป้องนะคะ ไปที่น้ำตกแม่กระดังลาประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรด้วยกันค่ะ เกือบตลอดเส้นทางนะคะ เป็นทางลูกรังแล้วก็เป็นทางชันขึ้นเขาค่ะ ในช่วงแรกนะคะ ก็จะมีจุดที่เป็นลำธารตัดผ่านถนนหลายจุดด้วยกันค่ะ แต่จุดที่โหดที่สุดนะคะ ก็จะเป็นช่วง หกร้อย เมตรสุดท้ายก่อนที่จะถึงน้ำตกแม่กระดังลาค่ะ ที่จะต้องเข็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าขึ้นทางชันค่ะ เหนื่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะมาลองความสนุกแบบนี้นะคะ ก็เตรียมความพร้อมกันมาให้ดีนะคะ ถึงสักทีนะครับ ถึงแล้ว ถึงสักที โชคดีที่ยังมีน้ำตกปลอบใจ แล้วกี้ก็มาถึงน้ำตกแม่กระดังลาแล้วนะคะเพื่อนๆ เส้นทางที่ขึ้นมานะคะ โหดมากๆเลยค่ะ โหดสำหรับกี้มากเลยค่ะ เหมือนกี้รู้สึกว่ากี้จะโดนทีมงานหลอกยังไงไม่รู้ค่ะ เขาบอกว่าเส้นทางมันชิลๆเหมือนกับเขาอีโต้ค่ะ เขาอีโต้เพื่อนๆคงจะเห็นคลิปกันไปแล้วนะคะ เขาบอกว่าชิลแบบนั้นค่ะ แต่ มาถึงจริงๆมันไม่ได้ชิลแบบนั้นเลยค่ะ ถ้าใครจะมาขี่เส้นทางนี้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะมาขี่เส้นทางนี้นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะคะ ก็คือร่างกายค่ะ แล้วก็ที่สองนะคะ อย่างที่สองเลยค่ะ ใจค่ะ ใจต้องถึงค่ะเพื่อนๆ และอย่างที่สามค่ะ ต้องบ้าด้วยค่ะ บ้าแบบกี้เนี่ยค่ะ วันนี้ที่น้ำตกแม่กระดังลานะคะสำหรับกี้นะคะ เป็นเส้นทางที่สนุกมาก เหนื่อยมาก ใช้ skill ในการขับขี่สกูตเตอร์เยอะมากๆเลยค่ะ กี้ต้องขอขอบคุณทีมงานด้วยนะคะ ที่เลือกพากี้มา up skill ที่น้ำตกแม่กระดังลานะคะ กี้ได้ทำอะไรที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำมาก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และวันนี้นะคะต้องขอบคุณเจ้า Dualtron Eagle Pro ด้วยนะคะ ที่พากี้ขึ้นไปที่น้ำตกแม่กระดังลาจนได้ค่ะ ไม่คิดว่าสายทางเรียบนะคะ จะบู๊ได้สนุกขนาดนี้ค่ะ ขึ้นทั้งทางชันนะคะ ขี่ทั้งทางลูกรังได้สนุกขนาดนี้ กี้คิดว่า Dualtron Eagle Pro เป็นรถที่คุ้มค่าค่ะ ใช้ได้ทุกสภาพเส้นทางนะคะ แล้วก็เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาดกลางที่ได้มาแล้วนะคะ คุ้มค่าจริงๆค่ะ วันนี้กี้คงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากให้กี้ไปลองขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ไหนอีกนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ขับขี่ให้สนุกแล้วก็มีความสุขกับไลฟ์สไตล์ที่ตัวเองชอบนะคะ วันนี้กี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ